การทำงานเพลงแนวเนี้ยนะครับมันจะต้อง โดยเฉพาะตัวมากเลยอะคือแบบให้ผมนึกภาพนะมันต้องมีคนหนึ่งอะที่ลึกที่สุดแต่ว่าเพื่อนๆที่เหลืออาจจะไม่ได้ตามวงนี้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าลึกก็ลึกเท่ากันหมดเลย
ผมว่า หลักๆน่าจะเป็น message ของพัดมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ววงก็เลยทำอะไรค่อนข้างง่ายครับหมายถึงว่าแบบว่า
อืม
พอพัดเอา demo มาว่ามันเป็นกีตาร์โปร่งกับร้องเมโลดี้อ่ะพอมาให้เราฟังเราก็จะแบบมีภาพของตัวเองกันแล้วเราไปแจมมันก็ค่อนข้างจะคลิกกันเหมือนว่า
ครับ อ๋อ
เพราะผมว่าเหตุผลหลักๆเพราะเรา cover วงวงหนึ่งเยอะมากเช่นแบบเรา cover Radiohead เยอะมาก
อ่า
cover Coldplay เยอะมากอะไรเงี้ยผมว่าพวกนี้มันก็Travis
ครับ
หรือว่าพวก Britpop ทั้งหลายผมว่ามันก็จะไปอยู่ใน
อืม
ลายเซ็นของเราประมาณนึงครับผมคิดว่าน่าจะได้รับจากพวกนี้มาเยอะมันก็เลยทำให้แบบฟังแล้วคิดว่าคลิกอย่างนี้
อ่า อ่าอ่า
ประมาณนี้ครับ
โอ้โชคดีพี่รู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม แสดงว่าเขาเลือกทางถูกตั้งแต่การ
รู้สึกว่าโชคดี ใช่
cover การ ตั้งแต่เลือกเพื่อนเลยดีกว่านะเลือกเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่ผมว่าตั้งแต่เลือก member มันฟังเพลงเดียวกันหมดเลยพี่ฟังเพลงเดียวแล้วก็ชอบในจุดจุดเดียวกันด้วย
เออ ใช่แล้วตอนนี้ก็นำพาไปถึงแนวเนี้ย
มันเลยชัดขนาดนี้ไงครับทุกคนมันเลยชัดมากเลยโอ้โหเยี่ยม
มันเออ ใช่ เพลงแรกที่แต่งคือเพลงอะไรครับ
ธันวาคมค่ะ
เพลงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ในชีวิตเลยปะ
ในชีวิตค่ะ
เฮ้ย
อืม
แสดงว่าโอ้โหนี่เป็นแก่นแท้ของตัวพัดเลยนะเนี่ยถึงแต่งมาได้แนวแบบเนี้ย
แต่เรื่องพัดก็จะมีเรื่องแปลกนิดนึงก็คือแบบว่าตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยพัดไม่เคยร้องเพลง
อืมเพราะ
ที่แบบหมายถึงว่าเล่นวงหรือว่าไปร้องเพลงโชว์ที่ไหนเลยอะไรเงี้ยจนแบบเข้ามหาลัยก็เพิ่งแบบร้องเพลงกับวงครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ยครับผมว่านี่ก็เป็นเคสที่แปลกในการเล่นดนตรี
อืม ก็อยู่คณะเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่หมายถึงว่าช่วงมัธยมอะไรเงี้ยเขาแบบไม่ได้เริ่มเล่นดนตรีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
อ๋ อครับ เอ้าแล้วไม่ได้เล่นดนตรีแล้วไปอยู่คณะดนตรี
เหมือนมันเออพัดเป็นคนขี้อายค่ะพี่แบบว่า
อ่าเดี๋ยวกูจูนก่อน <laughs> เดี๋ยวกู
เอ้ย
<laughs> ไม่ไม่
จูนก่อน
ไม่กล้าร้องเพลงแบบ
เอ้ย
อ๋อ
ต่อหน้าคนอื่น
อ่าฮะ
แต่ว่ามันพอมันถึงช่วงที่จะต้องคิดว่าเรียนอะไรต่ออะไรเงี้ยก็
เออ
นึกไม่ออกว่าชอบอะไรแต่นึกออกว่าชอบร้องเพลงก็เลย ขอแม่ไปเรียนดนตรีดูค่ะ
อ๋อคือเราเริ่มเรียนดนตรีที่แรกก็คือมหาลัยเลยเลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย ไปเรียนแบบการเรียนดนตรีมหาลัยมันต้องหนักมากประมาณหนึ่งเลยนะทางทฤษฎีปฏิบัติ อันนี้คือครั้งแรกโบ๊ะเลยเหรอ
ค่ะ <laughs>
ทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงครับผมกำลังงงอยู่
เล่าหน่อยเล่าหน่อยครั้งแรกที่กูตัดสินใจเรียนดนตรีแล้วเราเข้าไปเรียนดนตรีที่มหาลัยเลยไปเจออะไรบ้าง
โอ้ยมันก็ เจอเพื่อนก่อนเลยค่ะเพื่อนเพื่อน
ไอ้พวกเนี้ยนะพวกเนี้ยนะ
มีหลายๆคนค่ะพี่ใช่ใช่
อ๋อ อ่ะเล่าเล่าเราอยากฟังอยากฟัง
ก็จะ รู้สึกว่าเหมือนเป็นที่ที่แบบ เหมือนผีเห็นผีพี่แบบว่าเจอหลายๆคนที่รู้สึกแบบเออ
เราเราก็ผีใช่ไหม
มันเหมือนเหมือนกันอ่ะคนที่นี่มันเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเออสบายใจดี
เอ อ
เหมือนแง่ไหนอุ้ย
อืม โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น
มือกูขูดโต๊ะเหมือนแง่ไหนเหมือนแง่ไหน
ความชิลอะไรอย่างงี้ค่ะชิลชิล
อ๋อ
สนุกสนุกสนุก
แง่นั้นแง่เดียว อ่า
เอออ้าว
กำลังนึกภาพตามอยู่ไม่เคยเรียนดนตรีแล้วไปเรียนมหาลัยเลยแล้วปุ๊บไปเจอเพื่อนชิล
ไม่เคยเรียนดนตรี ไปเจนชิวเพื่อนเพื่อนแก๊งคล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกัน
อืม
แล้วสิ่งที่มันยากในการเรียนคืออะไรบ้างครับ
อ๋อ
อืมน่าจะ การ ซ้อมค่ะต้องซ้อมเยอะ
เวลาเราซ้อมอ่ะเราไม่ได้ซ้อมแนวเฮ
เออเอ้อเออเออเออ
ยแล้วล่ะเราต้องซ้อมแบบ
เฮ้ย
เราต้องซ้อมโน้ตจริงๆอ่ะทำให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะว่าเราไปซ้อมอะไรบ้างอะ
เฮ้ย ใช่
ๆโห โห
โหคุณนี่กูฉีกพัดออกมาเลยนะฉีกไม่อยากรู้อยากรู้
จำไม่ค่อยได้
อยากรู้เออวันนี้
เลยนี้
ก็
อยากรู้จริง
หลักๆมันน่าจะเป็นเรื่องของ ear training ที่จะยากกับทฤษฎีอะไรเงี้ยค่ะที่จะต
อืม้
องสอบเป็นข้อเขียนกับพวกการฟังก็จะ
อืม
ยากหน่อย ใช่
ไม่หน่อยหรอกเพราะผมเคยเรียนผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะทฤษฎีอ่ะยากนะ นี่เพื่อนๆก็จบดนตรีมาผมว่าเพื่อนๆก็ว่าน่าจะต้องยากเหมือนกัน
ค่ะ